ตื่นมาคุย
ก็ขอบอกว่ามีแต่คนพูดถึงประเด็นนี้เมื่อวานนะครับคุณผู้ชมนั่นก็คือเรื่องของเมพิชชนาธแล้วก็สารวัตรโจ้นะครับเป็นเรื่องบรรดาเดี๋ยวขอทบทวนก่อนนิดหนึ่งเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะทางเมย์และสารวัตรโจ้เองก็มีการโพสต์ลงอินสตาแกรม
ต้องพูดกันหน่อย ค่ะ อืม อืม
เป็นภาพขอแต่งงานคือเพื่อนๆในวงการนี่แหละจัดเซอร์ไพรส์ให้
อืมอืมอืม อืม
หลังจากนั้นไม่ถึง 24 ชั่วโมง ปรากฏว่ามีคนไปเห็น ว่าเอ๊ะคุณโจ้เนี่ยสารวัตรโจ้เนี่ยเคยแต่งงานแล้วไม่ใช่เหรอก็มีลูกแล้วนะก็เลยเอาภาพมาโพสต์ในโซเชียลมีเดีย
อืม อ๋อ ค่ะนี่
หลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมง
ค่ะ
ก็มีนะฮะเรียกว่าเป็นนางแบบคนหนึ่ง
อ่า
เขาบอกว่าเคยคบกับคุณโจ้เช่นเดียวกัน ก็โพสต์ภาพลงโซเชียลมีเดียเหมือนกัน
ครับ ชื่อน้องสายไหม
ก็เลยทำให้คนสงสัยว่าอ้าวตกลงแล้วคุณโจ้เนี่ยขอเมย์แต่งงาน แต่ก็ยังมีพันธะอยู่ไม่ใช่เหรอ และเมย์จะว่ายังไงก็เลยมีการจัดการแถลงข่าวด่วนเมื่อวานนี้นะครับคุณผู้ชม
เออ ครับ
โดยที่ไม่มีเมย์พิชชนาธนะแต่มีคุณโจ้คนเดียวเมื่อวาน
ไม่มี อืมอืม
หลังจากที่สารวัตรโจ้นะฮะแถลงข่าวจบทุกคนก็ต้องอึ้งกับคำตอบ เพราะว่าฝ่ายชายยอมรับว่าหลงรักเมย์อยู่ข้างเดียว
อ
โดยืที่ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายนั้นรู้สึกยังไงนะรู้แค่ว่าเมย์เนี่ยโสด
ม
และเพื่อนๆก็เชียร์ให้จีบนะครับทั้ง
อืม
ครับ
ที่รู้จักกันไม่นาน แต่ก็เขาบอกว่าเขาอยากทำเซอร์ไพรส์อ่ะ
อืม
ด้วยการคุกเข่าขอแต่งงานทำไม่ได้เหรอ ถึงแม้ว่าจะไม่ชัวร์ว่าคำตอบจะเป็นการ say yes หรือ no คือไม่รู้ว่าเมย์
อ๋
อืม
จะตกลงหรือไม่เขาก็จะทำ
อ อ่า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 
ครับ
เพราะผมรักอ่ะ
อ่าอ่า
อ่า
แล้วก็รู้สึกดีกับเมย์จริงๆอ่ะ เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปฟัง
เอาฟังตอนไหนเอาบอกก่อนว่าฟังตอนไหน
ก่อนไปฟังตอนนี้ขอดูอีกคลิปก่อนดีกว่า
ได้เลยครับบอส
ผมขออนุญาตดูประโยคที่เขาขอแต่งกัน
เออ
ในคลิปขอ
อ่า
อันแรกตอนขอแต่งอัน
แต่ง อันแร
ได้เลยครับผม
แรกอันแรก
กกลับไปดูใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วฟังให้ดีๆนะครับคุณผู้ชมฟังให้ดีๆเพราะเดี๋ยวเราจะมีการ
ชวนเพื่อนเมย์กับเพื่อนโจ้เนี่ย มาเป็นพยานรับรู้ว่าโจ้อยากอยู่กับเมย์แล้วก็อยากใช้ชีวิตอยู่กับเมย์แล้วก็ อยากดูแลเมย์อยากให้เมย์มีความสุขแล้วก็ที่ผ่านมาโจ้อาจจะ เดินผิดพลาดมาบ้างดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ต่อไปนี้โจ้จะดูแลเมย์ไปตลอดชีวิตครับ แต่งงานกับโจ้นะ
อ่า
โอ้เดี๋ยว เดี๋ยวก็นึกว่ากำลังดูละครอยู่
<laughs> ชีวิตจริงครับพี่ชีวิตจริงเลยครับผม
ละคร ชีวิตจริงนี่
ผมว่า
อันนี้เ
มัน
คุณโจ้เขาแมนนะ
ขาลงทุนนะเขา
เออ
ลงทุนมากนี่มันเป็นนี่มันไม่ใช่งานแต่งงานเหรอ
ลงทุน
พี่มองว่าลักษณะเหมือนงานแต่งงาน
ไม่ใช่งานแต่งงาน เป็นพิธีขอแต่งที่จัดแบบเซอร์ไพรส์ให้กับเมพิชชนาธโดยที่มีเพื่อนๆในวงการไปร่วมกันเต็มเลยนะข้างหลังนี่ไม่ใช่เอ็กซ์ต้านักแสดงนะครับ
พิธี ใช่ อ่า
เออ
เพื่อนๆในวงการ
ระดับซุปเปอร์สตาร์นะ
เหมือนเรากำลังดูละครอยู่เนาะ
เมื่อกี้นี่มีการสวมแหวนเท่าที่คุณเห็นถูกไหมครับ
ค่ะมีค่ะมี
ถูกไหมฮะ
อ่า
ตอนนี้เราไปฟังแถลงข่าวเมื่อวานนี้กันหน่อยดีกว่านะครับว
ได้
หลังจากมีข่าวออกมาใช่ไหมก็จะมี
่าคุณโจ้แถลงว่าอย่างไรบ้าง
ผมพูดได้เลยครับผมกับเมย์เนี่ยครับไม่เคยคบกันนะครับ ผมรู้จักเขามาประมาณ 7-8 เดือนแล้วรู้จักด้วยที่ไปเจอในงานต่างๆนะครับแล้วรู้จักกันก็ไม่เคยคุยกันมาก่อนนะครับ แล้วก็ผมก็ได้เจอเขา บ้างแต่ไม่เคยคุยกันไม่เคยคบกันเลยนะครับก็ส่วนถามว่าทำไมผมถึงเร็วถึงขอเขาแต่งงานชีวิตผมเคยล้มเหลวมาแล้วครับเคยรู้ว่าอะไรเป็นอะไรเวลามันไม่ได้เป็นเครื่องพิสูจน์ ไม่ได้เป็นเครื่องพิสูจน์เลยว่ามันเป็นเครื่องสำคัญว่าเราจะอยู่ด้วยกันได้แต่ผมรู้สึกว่าจิตใจผมความรู้สึกของคนสองคนอยากให้รู้ว่าผมกับเขาได้คุยกันหลังจากที่เขาเลิกกับปาล์มแล้วเพราะว่าเพื่อนๆผมบอกข่าวออกว่าเขาเลิกกับปาล์มแล้ว แล้วก็ผมก็เลยได้คุยกับมีโอกาสได้คุยกับเขาแล้วรู้สึกว่าเรามีความรู้ ความคิดเดียวกันนะอยากมีครอบครัวอยากมีครอบครัวที่อบอุ่นแล้วผมก็คิดว่า เขาคือคนที่ใช่สำหรับผมมันอาจจะเป็นเวลาเร็วนะครับและณวันนี้ผมก็ไม่ได้ให้คุณเมย์ให้คำตอบผมว่าจะแต่งงานหรือเปล่าผมอาจจะไปขอเขาแต่ว่าผมณวันนี้ผมอาจจะ ดูไม่ดีดูเลวดูเป็นคนไม่ดีในสายตาทุกๆคนนะครับแต่ผมขอกราบเลยครับผมขอให้โอกาสผมได้พิสูจน์ตัวเองบ้างนะครับ
อ๋อกำลังเงี่ยหู
ฟังแล้วเป็นยังไง
เป็นไง
เป็นยังไง
แม่ตั๊กรู้สึกไงครับผม
แม่เลยเหรอ <laughs> คือ โห no comment อย่างงี้ฟังแล้วพี่ว่าจริงๆมันคงให้คำตอบได้ดีคุณผู้ชมทางบ้านก็คงจะเห็นแล้วเท่าที่ดูเนี่ยเหมือนกับสองคนนี้คบกัน เมย์อาจจะกำลังคบอยู่แต่ว่าเมย์ไม่ได้พูดอะไรเลยนะตอนขอแต่งงานแล้วตอนที่มาแถลงข่าวก็ไม่มีเมย์ พี่ว่าไม่รู้ฟังแล้วรู้สึกไงอะ
คุณเห็นทั้งสองคลิปแล้วคุณสามารถสรุปได้ไหม
สรุป
ว่ามันมีความคล้ายความต่างยังไง
ต่างดิมันต่างมากเลยแหละ
แต่มันมีความคล้ายนะ
บอสว่ายังไง
เอาอย่างนี้ถ้าคุณดูดีๆเนี่ยต้องขอบอกก่อนว่าถ้าดูคลิปแรกเนี่ยก็มีการขอแต่งงานมีการสวมแหวนก็มีการคือรู้เห็นเป็นใจกัน
เสียเยอะแล้ว
แต่ผมเชื่อว่า 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา 48 แล้วกันกระแสมันเยอะมากกระแสมันเยอะมากแต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะสรุปว่าข้อเท็จจริงมันคืออะไรเนี่ยด้วยกระแสที่เยอะแบบนี้ผมมั่นใจว่าเมย์ก็คงจะต้อง อาจจะเครียดหรืออาจจะรู้สึกไม่สบายปกติที่ผู้หญิงจะต้องรู้สึกไม่สบายใจผมว่าสารวัตรโจ้เองก็เครียดโอ้คนจะเข้าใจผิดกันไปหรือเปล่า สิ่งที่ดีที่สุดก็คือแถลงว่าถอยมาก้าวหนึ่งดีกว่า เช่นเราก็เพิ่งคบกันเรายังไม่รู้ว่าสถานะเป็นอะไรแต่เขาก็แสดงความเป็นแมนความบริสุทธิ์ใจก็คือผมรักเธอผมอยากขอแต่งงานเพราะรู้สึกใช่กับผู้หญิงคนนี้มากๆแต่เมย์ก็ยังไม่ได้ say yes แต่ว่าเมย์ไม่ได้ตอบตกลงว่าจะยอมหรือไม่ยอมทั้งที่ในภาพก่อนหน้านี้มันคือมันใช่แหละ แต่ผมว่าณจุดนี้ถ้าทำให้ทุกอย่างมันเย็นลงผมว่าถ้าเป็นผมผมก็ต้องพูดอย่างนี้ ว่า สถานภาพตอนนี้เราก็ยังไม่สรุปว่าคืออะไรนะครับและส่วนเมย์เองก็คงจะต้องอาจจะเงียบไปสักพักหนึ่งและเดี๋ยวในอนาคตก็อาจจะมาว่ากันใหม่ว่าจะยังไงต่อไป
แต่ผมอยากรู้ครับบอสทุกคนก็อยากรู้เหมือนกันว่าเมื่อวานเนี่ยแถลงข่าวเนี่ย พี่หนิงไม่มาเหรอพี่หนิงปณิตาเนี่ย
ไม่มา
แม่สื่อของงานเนี่ย
คือทุก
อ๋อหนิงก็เป็น
ข่าวออกมาว่าอะไรรู้ไหมเมื่อวานว่าหนิงปณิตาเป็นเหมือนกับผู้ที่จะมาร่วมแถลงด้วย
เออ
เมย์ไม่มาแต่หนิงจะมาหนิงก็โกรธมากหนิงก็บอกว่าโอ๊ยไม่เกี่ยวเลย
พี่เมย์ไม่มา
ฉันไม่อยากจะไปยุ่งกับเรื่องนี้
แต่จริง ๆ เนี่ยนะหนิงก็ไม่ควรไป
แต่
พี่ว่าถ้าหนิงไปคงจะยุ่งนั่นแหละ
แต่หนิงนี่เป็นแม่งานจัดงานที่พี่เห็นในภาพนี่ไงนี่ไง
เดี๋ยวก่อนวู้ดดี้สัญญาพี่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะไม่เป็นลักษณะนี้ถ้าไม่มีผู้หญิงออกมาว่า มีอะไรกันอยู่หรือมีลูกมีเมีย เรื่องนี้จะจบอีกแบบนะ พอมีเรื่องนี้ปุ๊บเมย์อาจจะเพิ่งรู้ปุ๊บมันก็เลยมีปัญหาอย่างนี้ตามมา มันก็เลยจบอย่างนี้ไง
แต่เขาเลิกกันแล้วแหละ
แต่เดี๋ยวเรายังไม่จบ
ครับ
เพราะว่าเราให้มดดำไปสืบมา
อ้าว
นะ
ดำไป
ตัวไม่มาเช้านี้แต่ข้อมูลมาเต็มจริงๆครับคุณผู้ชมนะฮะก็ไปรู้ความจริงจากคนใกล้ชิดมานะครับคุณผู้ชมว่าหนึ่งเนี่ยสารวัตรโจ้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับทำงานเป็นตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับแต่งงานแล้วจริง แต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรส และได้เลิกรากับภรรยาเก่ามาแล้วประมาณ 2 ปี ส่วนลูกชายก็ยังมีการส่งเลี้ยงดูและทำหน้าที่พ่อเหมือนเดิม
ก็ไม่ผิด
อ่ะไม่หมดไม่หมดสืบมาอีก
ยังมีเหรอ
สืบอีกบางอันเขาก็แถลงเองบางอัน
มดนี่จัด
บางอันก็ไปแคะมาได้นะฮะ
ครับ
และนางแบบที่มีภาพหลุดออกมาชื่อ
คุณสายไหม
คุณสายไหม
สายไหมที่อยู่ข้างวัชรพลเหรอ
นั่นมันเส้นถนนสายไหม
คุณสายไหมเนี่ยนะฮะคุณโจ้ก็เคยคบหากันจริง
ใช่
จริง แต่ตอนนี้ก็ได้ห่างกันไปแล้ว
อ๋อ
แต่เผอิญว่าในอินสตาแกรมที่น้องเขาโพสต์เนี่ยข้อความมันดราม่าเหมือนกัน คุณจำได้ไหมว่าเขาประมาณ
มาว่าก็รู้สึกดีๆนะก็ถ้าจะไปดีแล้วก็ดีใจด้วยแต่ว่าจะเก็บความรู้สึกดีๆ
ขอให้โชคดี
ที่ได้อยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ต้องเข้าไปดู
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
คนอย่างธัญญาต้องดูเผื่อจะเอาไปใช้นะครับแต่ผมจะบอกนิดนึงว่า
สวยอะคนนี้
ช่วงนี้ยุคโซเชียลมีเดียคนเราเวลาโพสต์อินสตาแกรมมันต้องดราม่า
ดราม่า
ถ้าไม่ดราม่าคนไม่สนใจนะมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่เลิกกันไปแล้ว
เราต้องดราม่าแล้ว
ดราม่า
นะฮะแล้วก็ตามข่าวที่ออกมาเนี่ยภรรยาเก่าของสารวัตรโจ้เนี่ยงงว่าเลิกกันตอนไหน
อ้าว
เรื่องนี้น่าจะเป็นข้อมูลที่คลาดเคลื่อน เพราะอะไรฮะ เพราะครอบครัวทั้งสองฝ่ายรู้เรื่องราวเป็นอย่างดีครับคุณผู้ชมครับ
ของฝ่ายไหน
หมายถึงว่าฝ่ายเมย์เอง ฝ่ายโจ้เองโทษทีฝ่ายโจ้และฝ่ายอดีตภรรยา
รู้เรื่องอะไร
รู้ว่าเลิกไงเข้าใจไหมฮะสองฝ่ายรู้เรื่องราวเป็นอย่างดี ไม่มีทางที่ภรรยาเก่าจะออกมาให้ข่าวแบบนั้นแน่นอน ข่าวมันออกมาว่าภรรยาเก่าของสารวัตรโจ้งงว่าเลิกกันตอนไหนใช่ไหมไปคบกับเมย์ได้ยังไงฉันยังไม่เลิกกับเธอเลย
อะไร
แต่ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายที่เคลียร์กันแล้ว
เคลียร์กันแล้วว่าเลิกกันแล้ว
เออ Get หรือยัง สรุปเลยแล้วกันนะ
สรุปเลยว่า
ผมบอกเลยว่าคุณโจ้กับคุณเมย์เนี่ย ถ้าเขาจะรักกันปล่อยเขาไปเขาจะแต่งงานยินดีกับเขาไป ไม่ได้ทำอะไรผิด
ไม่ได้ผิด
แต่ณจุดนี้ข่าวที่มันคลาดเคลื่อนหรือว่าตัวสับหลอกมันเยอะก่อนหน้าเนี่ยมันทำให้ทุกคนงง และเมื่อกระแสสังคมมันแรงขนาดนี้ ผมว่าคนที่ฉลาดอย่างเมย์เนี่ย ก็ต้องเคลียร์กับคุณโจ้ว่างั้นเรา step back ถอยมาก้าวหนึ่งก่อนดีกว่า
มาดู
แล้วเดี๋ยวค่อยตั้งรับกับกระแสว่าจะเป็นยังไง
ใช่แล้วเราก็เห็นใจแม่หนิงด้วย
สารวัตรโจ้
แม่หนิงของเรา
เห็นใจแม่หนิงอะไร
ว่าเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยก็สงสารเขาไป
มันเน้น พี่ว่าสารวัตรโจ้คงตกใจเหมือนกันนะ
ใช่
คงตกใจ
ตื่นมาคุย